สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมา ตัดลูกฟักข้าวแล้วนะคะ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วนะคะกระรอกเจาะไปหลายลูกแล้วนะคะ วันนี้ได้เลิกงามยามดีนะคะ จะมา ตัดลูกฟักข้าวแล้วนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดเอาไว้นะคะ รับรองได้ น้องกระรอก เจาะหมดนะคะ นี่ค่ะ บ้านไร่วังพยอมสอยลงมาร่วงดังบึ้บเลยไส้แตกเลยค่ะนี่ โอ้โหเสียบกระตอกระถินพอดีเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยว เม็ดเขาไว้หยอดใหม่ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมาดูลูกต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ลูกเบ้อเริ่มเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่คือฟักข้าวนะคะ แต่พันธุ์อะไรไม่รู้นะคะ มี คนที่ น่าจะเป็น จังหวัดราชบุรีหรือเปล่านะคะ ที่เขาให้เมล็ดพันธุ์มานะคะ นี่ค่ะ นี่ก็สุกแล้วนะคะ รู้สึกนิ่มๆนิดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดลูกนี้กันนะคะ นี่ค่ะ ตัดแบบนี้เลยนะคะ จะเอ๋ลูกเบ้อเร่อเลย น่ากินไหมคะเพื่อนๆ มาทำน้ำเสาวรส ผสม กับเสาวรสนะคะ ฟักข้าวผสมกับลูกเสาวรสนะคะ แล้วเอามาปั่นนะคะ แล้วก็ ไปตั้งไฟเคี่ยวก่อนนะคะ ผสมน้ำผึ้งนะคะ ทำเป็นเครื่องดื่ม บำรุงร่างกายได้ดีนะคะสำหรับน้ำเสาวรส กับน้ำ ฟักข้าวที่ปั่นรวมกันนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะสำหรับ ลูกฟักข้าวนะคะ ปีนี้เสาวรสไม่ติดลูกนะคะ นี่ค่ะ ส่วนลูกนี้ สุกงอมจัดนะคะ เละเลยร่วงดังบึ้บ นี่ค่ะ ทั้งหมดเลยก็ได้แค่7ลูกนะคะ เพราะนอกนั้น กระรอกเจาะหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา สอย ลูกฟักข้าวนะคะ พอดีเลยมีผึ้งอยู่กับเถาฟักข้าวสอยลงมาผึ้งกวดนะคะ วิ่ง ผึ้งบินตามติดๆนะคะ ต้องวิ่งหนีเลยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ลูกใหญ่มาก